สวัสดีค่ะ มีใครยังไม่นอนบ้างไหม จะชวนไปเปิดตู้เย็นหาอะไรกินกัน สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสที่ เด็กๆหลับแล้ว เกิดหิวขึ้นมา ก็เลยอยากจะชวนเข้าครัวไปหาอะไรกินกันค่ะ เดี๋ยวจะลองไปเปิดตู้เย็นดูว่า ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนดึกๆอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะกินอะไรขึ้นมา หรือว่าแบบว่าดูทีวี หรือว่าทำงานไปแล้วแบบว่า หิวอยากหาอะไรใส่ท้องกินเพลินๆอะไรอย่างเงี้ย จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่แบบ มีอาหาร healthy ติดตู้เย็นอะเนาะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปเลือกกันนะคะว่าเราจะกินอะไรดี สดมากเลยอันนี้ไม่มีบท <laughs> เราจะพาไปเปิดตู้เย็นที่บ้านนะคะ อันนี้จะเป็น ช่องแช่เบียร์วุ้นนั่นเองน่าเราก็จะพากันไปเลือก นะคะ ขอสลับกล้อง อยากทานอะไรกันไหม ช่วยกันเลือกได้นะคะ อันนี้เหลือเทมเป้ อันนี้เราก็จะเป็นอาหาร frozen food นะคะ ของต้นกล้าฟ้าใสนั่นเอง ขายของ แต่ของดีจริงนะ ถ้าสมมติว่าตอนกลางคืนเราหิวหิวแล้วเรามาแบบว่าเปิดตู้เย็นมาแล้วมาเจออาหารแบบนี้กินได้ก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องอาหาร frozen ด้วย เลือกอะไรดีอะ เอาข้าวละกันเนาะ หนักท้องหน่อย เป็นไปได้ยังไงว่า ลองดูซิว่าข้าว อบธัญพืชแบบ frozen มันจะ เป็นยังไง ก็ นี่ อันนี้ก็คือโฉมหน้าของ Frozen Food ของต้นกล้าฟ้าใสนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ นี่ เห็นไหมคะว่า เราอะใส่ถุงบรรจุด้วยถุงสุญญากาศ ใสๆแบบนี้เลย ก็จะเห็นเลยว่าข้างในเนี้ยมันคืออะไรเห็นหน้าตามเลย เห็นปะ บางทีแบบว่าอาหารกล่องแช่แข็งอะเราจะมองไม่เห็นหน้าตามันว่าเฮ้ยข้างในกล่องมันเป็นยังไง เขาอาจจะแบบว่ามีรูปตรงปกหรือเปล่าอาหารตรงปกหรือเปล่าเขาก็จะมีแบบว่าบางทีเขาจะเขียนว่าภาพเพื่อการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเราตั้งใจที่จะใช้ถุงใสๆสุญญากาศแบบเนี้ยให้เห็นเลยว่าข้างในเนี้ยคุณจะได้อะไรนะคะแล้วก็นี่จะมีบอกเลยว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วนะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เมนูนี้คืออะไร เราจะบอกว่าเป็น plant based food good for health made from heart นะคะแล้วก็เป็นแหล่งของเราก็จะมีบับเบิลบอกว่าอันเนี้ยเมนูเนี้ยมันดียังไงสำหรับเมนูข้าวอบธัญพืชนี้จะมีเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตที่ดีแล้วก็เป็นมิตรกับทางเดินอาหารแล้วอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เป็น low sodium ด้วย สวัสดีค่ะ เอาล่ะ เราจะพาไปกินกัน ก่อนอื่น เดี๋ยวค่อยเล่านะคะว่า อาหาร frozen ต้นกล้าฟ้าใสเนี่ย กรรมวิธีการทำนี่มันแบบว่าเลอค่าขนาดไหน มันน่ากินขนาดไหนยังไง นี่เรามีวิธีเก็บรักษาให้ด้วยนะคะ เป็น instruction วิธีกินง่ายมากเลยอ่ะ ก็เหมือนกินอาหาร frozen อุ่นไมโครเวฟทั่วไปเลย ง่ายแค่ 1 2 3 นะคะ อันแรกเลยก็คือว่าเราก็ทำการตัด ฉีกซอง นี่ ให้มันมีอากาศเข้าไปนิดนึง แล้วเสร็จแล้วก็พาเข้าไมโครเวฟ เสียงดังไหมอะขอโทษนะคะ ลืมเสียบปลั๊ก สดมาก ทาดา ตั้งเวลาสัก 3 นาที อ้าว เกินไปนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ ระหว่างที่รออาหารนะคะ 3 นาที ต้นกล้าฟ้าใสจะมีไปออกบูธนะคะ ที่ครัวคุณต๋อยยกทัพนะคะ ที่เดอะมอลล์บางกะปิ ใครที่อยู่แถวบางกะปิก็ไปเจอกันนะคะ ในงานนั้นเราก็จะมีน้ำตาลช่อดอกมะพร้าว ที่บ้านใครมีหรือยัง ก็จะมาโชว์นะคะ น้ำตาลช่อดอกมะพร้าว เขินจังเลยอ่ะ เวลาแบบว่ามาขายของอ่ะ จริงๆ <laughs> แต่ว่ารู้สึกแบบว่าเหงาอ่ะ เวลาที่มาไลฟ์แล้วแบบมีคนดูนี้ เราก็อยากจะให้เห็นผลิตภัณฑ์ของเราบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็อันนี้คือใช้จริงๆที่อยู่ในครัวเลย หน้าตาของน้ำตาลจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ไหลออกมา หอมมาก อันนี้นะคะ เป็นน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวที่มีค่าการดูดซึมเข้ากระแสเลือดต่ำ ก็หลักการเริ่มต้นในการที่ดูแลสุขภาพง่ายๆนะคะ เข้าไปในห้อง เข้าไปที่ครัวแล้วก็เปลี่ยนเครื่องปรุง เปลี่ยนวัตถุดิบ เปลี่ยนข้าวให้เป็นข้าวกล้องไม่ผัดสี เปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลไม่ขัดสี แล้วก็ทีทางที่ดีก็คือเปลี่ยนเป็นน้ำตาลที่มีค่าการดูดซึมเข้ากระแสเลือดต่ำ เช่นน้ำตาลช่อดอกมะพร้าว สวัสดีค่ะ คุณปานิสา สวัสดีค่ะ หอมมากเลยเนาะ ได้กลิ่นหมายถึงน้ำตาลหรือว่าอาหารในไมโครเวฟ <laughs> อันเนี้ย ปกติแล้วเมื่อก่อนเนี้ยดาวอ่ะเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนทำงานบริษัทยาเนาะ จะกินอาหารแช่แข็งตลอด ซึ่งแบบรู้สึกว่าเราก็เข้าใจว่าอาหารแช่แข็งอ่ะมันไม่ดี แต่ว่ามันสะดวกเนาะ แต่ตอนนี้เรามีอาหารแช่แข็งที่ มีประโยชน์เกิดขึ้นมาแล้วก็คืออันนี้เป็นการ แก้ pain ของตัวเองในสมัยก่อนที่ไม่ได้กินอาหารที่ healthy เลยหากินอาหาร healthy ยากเนาะเราก็จะเข้าเซเว่นแล้วเราก็จะเก็บตุนอาหารแช่แข็งเนาะแต่อันนี้รู้ไหมคะว่าขบวนการแช่แข็งเนี่ยเป็นการรักษา สารอาหารเอาไว้อย่างดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่า นึกถึงขบวนการที่ทำให้อาหารเสียค่ะก็คือมันจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อที่มันมาปนเปื้อนในอากาศเนาะแล้วก็ตัวเจ้าจุลินทรีย์ในตัวของอาหารนั่นเองที่มันจะทำหน้าที่ย่อยสลายอาหารให้เกิดการบูดเน่านะคะแล้วก็ตัวเอนไซม์ของในอาหารที่มันจะทำงานไปเรื่อยๆในการที่จะย่อยสลายอาหารนั้นนะคะ3อย่างแล้วก็ในขบวนการทำงานให้เกิดการเน่าเสียเนี่ยค่ะขบวนการเสื่อมสภาพของอาหารละกันเนาะมันฟังดูเน่าแล้วมันแย่ ขบวนการที่จะทำให้เกิดการเสื่อมสลายของอาหารเนี่ยมันจะต้องใช้อุณหภูมิใช้อากาศแล้วก็ความชื้นดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเก็บรักษาอาหารไว้ได้นานนะคะเราก็ต้องหยุดขบวนการที่เอนไซม์มันทำงานเนาะเราก็ต้องหยุดไม่ให้มีอากาศอย่างแรกเลยก็คือให้มีอากาศให้น้อยที่สุดแล้วก็พยายามรักษาความชื้นของอาหารอันนั้นเก็บเอาไว้ล็อกเอาไว้แล้วก็ ลดอุณหภูมิลงให้เร็วที่สุดเพราะว่าการที่ทำให้อยู่ให้มันเย็นนะคะ เหมือนกับพอเราเย็นปุ๊บเราจะแบบหยุดนิ่งเราจะไม่อยากขยับเพราะว่ามันหนาวเนาะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะมันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นพวกเอนไซม์พวก เชื้ออะไรต่างๆที่มันทำให้อาหารเปลี่ยนสภาพอะค่ะเขาก็จะหยุดการทำงานเมื่ออุณหภูมิต่ำทีนี้ถ้าเกิดมีผลการศึกษามาแล้วว่าถ้าอุณหภูมิมันต่ำกว่า-16 องศานะคะเพราะเขาก็จะหยุดได้ดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนการที่ทำอาหารแช่แข็งโดยการ frozen แล้วก็เป็นบรรจุในรูปแบบของสุญญากาศเนี่ยก็จะเป็นการทั้งหยุดขบวนการที่ใช้อากาศแล้วก็ จัดให้อุณหภูมิต่ำลงที่ไม่เหมาะกับการ เสื่อมหรือขบวนการทำงานของเชื้อที่อยู่ในอาหารนั่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเก็บรักษาสารอาหารเอาไว้ได้อย่างดีที่สุดนาน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วอาหารแช่แข็งเนาะว่าคิดว่าจะไม่มีสารคิดว่าจะไม่มีประโยชน์หรือว่ามันจะมีโทษอะไรมันก็คืออาหารปกตินี่แหละที่เขาเอาไปแช่แข็งเก็บเอาไว้เพื่อรักษาให้มันอยู่ได้นานขึ้นกำลังหิวเลยไม่รู้ทานอะไรเดี๋ยวมาทานข้าวอบธัญพืชด้วยกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น เมนูข้าวอบธัญพืชของร้านต้นกล้าฟ้าใสไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าถุงอันนี้มันเป็นถุงที่เป็นถุงทนร้อนถุงสำหรับเข้าไมโครเวฟได้แล้วก็ ใช้สำหรับเครื่องบรรจุสุญญากาศของที่ร้านอยู่แล้วอะค่ะ อาหารที่ร้านเนี่ยเราจะ pre-order แล้วก็ทำใหม่ๆอย่างเงี้ยเหมือนเวลามีคนมาสั่งอาหารทานที่ร้านหรือสั่ง Delivery เชฟก็จะเข้าครัวแล้วก็ปรุงใช่ไหมคะ แต่กรณีที่เป็นอาหารที่เขาจะทำเป็น frozen อะเขาจะปรุงให้สุกประมาณสัก ผัดไปประมาณสัก 80-90% นะคะ แล้วเสร็จเพื่อที่ว่าเขาจะเผื่อไว้ว่าเวลาที่ขบวนตอนที่เรามาอุ่นทานนะคะ จะได้เหมือนสุกพอดีเหมือนกินที่ร้านเนาะ ใช่ แล้วเสร็จแล้วพอทำเสร็จปุ๊บเขาก็จะบรรจุใส่ถุงสุญญากาศ แล้วก็เราก็จะทำการ ไล่อากาศออกอย่างเร็วที่สุดนะคะ ก็จะมีเครื่องบรรจุสุญญากาศที่ได้มาตรฐานนะคะ ว่าเขาจะแบบแวคคิวมเอาอากาศออกไปให้มากที่สุดทันที แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปแช่ตู้เย็นให้ลดอุณหภูมิลงอย่างเร็วที่สุดนะคะ ตู้แช่ที่ร้านก็จะอยู่ที่-12 องศา ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการล็อกสารอาหารไปตั้งแต่ ต้นเลย เพราะว่า ทั้ง เอาอากาศออกไม่ให้มีเชื้ออะไรเข้าไปปนเปื้อนใช่ปะทำเสร็จใหม่ๆ แล้วเสร็จแล้วยังแบบว่าเอาอากาศออกเพื่อไม่ให้มันออกซิเจนมันไปทำปฏิกิริยาต่ออีกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่า สีสันของอาหารเห็นควันไหมอ่ะเดี๋ยวนะ สีสันของอาหารจะหน้าตาดีมากทาดา นี่ เห็นเลยว่าเอาออกมาจากไมโครเวฟเลย แล้วก็ไม่มีการถ่ายวิดีโออะไรเก็บไว้แต่อย่างใดเลยนะคะ เป็นแบบนี้เห็นไหม สีสันมันยังอยู่ว่ะอันนี้คืออาหารแช่แข็งนะเนี่ย เหมือนบ๊ะจ่างเลยไม่ใช่ มันคือข้าวอบธัญพืชนะคะ ใครว่าของ healthy เราจะเล่าให้ฟังข้าวอบธัญพืชของร้านต้นกล้าฟ้าใสนะคะ เราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เอามาก่อนที่จะเอามาหุงเนี่ยเราแช่น้ำข้ามคืนก่อนขบวนการแช่น้ำข้ามคืนเนี้ยมันจะทำให้ ตัวข้าวอะค่ะมันนุ่มขึ้นนะคะ เวลามาหุงอะก็จะนิ่มแล้วก็เกิดขบวนการงอกนิดๆนะคะทำให้มีสารอาหารมากขึ้นด้วยมีกาบ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะถ้าเราเอามาแช่น้ำข้ามคืนแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีการศึกษามาว่าจะมีสารต้านมะเร็งด้วยนะตอนมาหุงอ่ะก็เอาน้ำที่แช่นั้นอ่ะมาหุงข้าวด้วยนะคะก็จะได้ประโยชน์จากเจ้าสารสีม่วงที่ชื่อแอนโทไซยานินนะคะก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยจะทานมื้อเดียวหมดไหม ถ้า <laughs> หมดไหมหมดได้นะเพราะว่าอิ่มอันนี้คือ1มื้อนี่กี่แคลอรี่เนี่ย335กิโลแคลอรี่โอ้แต่ว่า เยอะโอ้ยหอมมาก เนี่ยดูสิคะไม่น่าเชื่อเลยว่าอาหาร frozen เนี่ยสีสันของผักพืชผักยังสดใสอยู่เลยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยเหมือนทำเสร็จใหม่ๆเลย คือดาวว่านะ กินอาหารแช่แข็งของที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสอะ่ะ บางทีเวลาเราสั่งอาหาร Delivery มา คือระหว่างทางที่มันเดินทางมาใช่ปะคะ มันก็มาในกล่องธรรมดาเนาะ มันก็ยังมีอากาศ แต่อาหาร frozen ของต้นกล้าฟ้าใสอะ่ะ มันดูดอากาศออกไปเลย แล้วก็ freeze มาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดาว่ามันก็เป็นหนทางที่นอกจากจะสะดวก แล้วอ่ะสารอาหารยังคงอยู่ แล้วมันก็เป็นมื้อที่ healthy อย่างอันเนี้ย100 กว่าบาทเองเนาะทำให้เราได้อาหารที่มีประโยชน์จานนี้นะคะเราได้ประโยชน์จากอะไรบ้างมาสอนอันนี้กว่า เห็นไหมคะว่าไอตัวสีสีเนี้ยมันคือพริกหวาน ต่อไปเนี้ยเวลาไปช้อปปิ้งอ่ะเจอพริกหวานซื้อเลยนะ มันเป็นพืชที่มีประโยชน์มากเลย มันไม่เผ็ดด้วย แล้วมันก็จะมีรสแบบหวาน มีรสหวานหวานกรอบๆ มี texture เขาจะมีวิตามินซีสูงมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเบต้าแคโรทีนสีเหลืองเนาะ เบต้าแคโรทีนซึ่งมันจะเอาไป เปลี่ยนไปเป็นวิตามิน A ได้ตั้งสองเนี่ย สวัสดีค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ100น่าจะร้อยจำราคาแน่นอนไม่ได้100 กว่าบาทค่ะ อาหารที่ร้านจะเริ่มต้นประมาณ109 บาท จนไปถึงแพงสุดจะมีอยู่ 2 เมนูมั้ง285 บาท คือราคาปกติแบบว่าไม่ได้แพงอะไรมาก เพราะว่าที่ร้านน่ะเราอะใช้ วัตถุดิบที่ดีใช้จากส่วนใหญ่อะค่ะ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของวัตถุดิบที่ร้านนะคะ จะเรียกว่าออร์แกนิกมันก็ไม่ใช่เนาะเขาก็เรียกว่าเป็นการวิถีเกษตรอินทรีย์แล้วกันค่ะ เขาจะใช้สารเคมีน้อยที่สุดในการปลูกพืชนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่ปลอดภัย หรือเป็นวัตถุดิบที่ปลอดภัย อย่างเช่นข้าวเนี้ยค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อันเนี้ยเราซื้อมาจากจังหวัดสุรินทร์วิสาหกิจชุมชนนะคะ เขาก็จะปลูกข้าวแบบไร้สารเคมี ชอบร้านนี้มากดีใจจังเลย <laughs> อยากชอบคนดูเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าแบบ อยากมาคุยเรื่อยๆ อยากจะมาเจอ อยากจะมาแนะนำคือแบบวันนี้ที่มาทำเพราะว่าเมื่อวานซื้อเนาะที่ไลฟ์ขาย Frozen Food อะค่ะ สารภาพเลยว่า ไม่มีอาหาร Frozen Food ของต้นกล้าฟ้าใสอยู่ที่บ้านหรอก ปกติก็คือสั่งทานที่ร้านสดๆไปนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยพอจะไลฟ์เรื่อง frozen อ่ะ ก็เลยสั่งมาเอาไว้ที่บ้านเพื่อที่จะเอาไว้โชว์ ทีเนี้ยตอนโชว์อ่ะ ก็ลองทำดู เออ3 2 1ง่ายจริงๆ แล้วก็คือตัดถุงเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเห็นอ่ะ เราก็เอามาจากตู้เย็นแบบ freeze เห็นเห็นแข็งๆเลย ตัดถุงวางใส่จาน แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟอ่ะ แค่นี้เอง แล้วออกมาแล้วมันก็ออกมาเป็นอาหารแบบนี้แล้วก็คือไม่ต้องห่วงว่าสารอาหารมันจะยังอยู่ไหม เพราะว่า มัน ล็อกเก็บด้วยสุญญากาศทันที แล้วก็แช่เย็นอ่ะ แช่ฟรีซทำให้หยุดปฏิกิริยาอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยสีก็ยังสวยอยู่อย่างนี้ รสชาติก็อร่อยเข้มข้นเหมือนทานที่ร้านเลยค่ะ จะบอกว่าไหนกินให้ดูซิอะไรเงี้ย ยังไม่อยากกินอ่ะ อยากกินนะ แต่ว่า fasting ค่ะ เอาไว้เราจะมาคุยเรื่อง fasting ต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าเราถึงจะกินได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครอยากจะกิน เอาไงดีอะ อยากส่งไปให้จังเลยอะ เอาไว้ พิมพ์มาแล้วกันนะคะว่าอยากกินเมนูไหนเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกหลับทุกวันเมื่อไหร่ ถ้าลูกหลับเร็วเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแบบว่ามาชวนเข้าครัวกินอาหาร แล้วก็จะมีเคล็ดลับเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับในเกี่ยวกับเรื่องการทานเนี่ย ทุกครั้งที่มาไลฟ์แบบอยากจะชวนซื้อผัก อยากจะชวนเปลี่ยนเครื่องปรุงหรือมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสุขภาพนะคะ อย่างเช่นแถวเนี้ยคือของที่อยู่ในบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ย อันเนี้ยก็จะมีติดบ้าน อะโวคาโด ชอบมีปัญหาในการซื้ออะโวคาโดใช่ปะ เดี๋ยวจบอะโวคาโดแล้วจบแล้วเดี๋ยวจะไปนอนละอะ อะโวคาโดที่ซื้อมาบางทีอะสุกแล้วกินไม่ทันเราก็เลยจะเก็บยังไง ถ้ามันแบบว่ากำลังสุกพอดีคือแบบว่าถ้าเราไปซื้อมาแล้วไปบ่มเองใช่ปะอยู่ไปสักพักหนึ่งแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าบ่มไปเรื่อยๆ แล้วมันจะสุกพอดีก็สู้เราซื้อแบบสุกพอดีเลยมาจากที่ร้านดีกว่าใช่ปะแล้วทีนี้พอสุกพอดีแล้วเราจะกินไม่ทัน เรากินไม่ทันเราก็เลยใช้วิธี frozen จากหลักการที่เราเรียนรู้มาสำหรับอาหาร frozen ในวันนี้ที่เราเคยสอนไปก็คือว่าปฏิกิริยาที่จะทำให้อาหารเสื่อมสลายไปเนี่ยเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ เสื่อมสลายไปมันก็คือจะต้องใช้ เอนไซม์ที่อยู่ในอาหารมันยังทำงานอยู่เราต้องไปหยุดมันหยุดการเจริญหยุดเชื้อการทำงานของจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดการเสื่อมสลายอาหารด้วยวิธีการที่ควบคุมอุณหภูมิควบคุมอากาศนะคะคุมสิ่งแวดล้อมให้มันหยุดทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้มันไม่มีอากาศอากาศน้อยๆแล้วก็ลดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็วดาวก็จะใช้วิธีที่ปอกเสร็จปุ๊บ ใส่กล่องที่แบบว่ากักไม่ให้มีอากาศ ใส่กล่องสุญญากาศนั่นแหละไอ้กล่องล็อกๆเนี่ยที่บ้านมีเต็มเลยค่ะ หยิบได้หมดเลยเนี่ยอะไรที่มันอยู่ตรงเนี้ยมีจริงๆเสร็จปุ๊บก็เอาไปแช่ช่องเย็นเดี๋ยวจะไปหยิบมาให้ดู นี่ ก็คืออะโวคาโดที่ซื้อมาแล้วก็แช่ตู้เย็น frozen คืออะไรคะ frozen ก็คือ ขบวนการเอาอาหารไปแช่แข็งเพื่อจะถนอมอาหารเก็บเอาไว้ใช้ให้นานที่สุดอะค่ะเป็นวิธีที่ล็อกสารอาหารเอาไว้ได้ดีที่สุดวิธีหนึ่งเลย แล้วก็วิธีการอุ่นอาหารเอามาทานเพื่อที่จะให้สารอาหารอยู่ดีที่สุดก็คือการใช้ไมโครเวฟนะคะ เพราะว่า มันไม่เกิด มันแค่มันความร้อนอะมันทั่วถึงนะ เพราะว่าการทำงานของไมโครเวฟอะมันคือทำหน้าที่เอาคลื่นไมโครเวฟอะมันจะไปสั่นโมเลกุลของน้ำที่มันอยู่ในอาหาร ให้มันร้อนแล้วมันก็เลยเดือดแล้วมันก็สุกจากข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเชื้อโรคหรือมีอะไรเชื้อตายนะคะ ก็ปลอดภัยเป็นวิธีการใช้ อุ่นอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกรวดเร็ว กลับมาถึงในเรื่องของ frozen ใช่ไหมคะ frozen ก็คือจะต้องอุณหภูมิต่ำกว่าลบ16 องศา 16 หรือ 18 อันนี้เราก็จะเปิดให้ดูว่าอยากจะเก็บผลไม้ เก็บอะโวคาโดหรือเก็บอาหารไว้กินนานๆเนี่ย เราก็จะทำให้มันมีอากาศน้อยที่สุด แล้วก็หยุดการทำงานของเอนไซม์ เอาไว้โดยการให้มัน stop การทำงาน คือมันไม่ได้หายไปนะ พอการที่เราเอาออกมาแบบนี้มันอุณหภูมิมันก็สูงขึ้น มันก็อาจจะแบบเร่งปฏิกิริยา มันเจออากาศเข้าไปเดี๋ยวสีมันก็จะดำอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าทำเสร็จปุ๊บ แล้วใส่ lock and lock ใส่ล็อกเอาไว้แบบนี้ แล้วก็แช่แข็งได้เลย ฟักแช่แข็งได้ไหมคะ แช่ได้นะ เราคือผักผลไม้ที่มันมีเนื้อ ฟูๆหน่อยอะ แช่ได้แต่ว่าคิดว่าผนังเซลล์อะค่ะ นึกถึงเวลาที่เราเอาไปแช่ใช่ปะคะ น้ำในตัวมันน่ะจะกลายเป็นน้ำแข็ง เป็นผลึกน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะ texture มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าไอ้ผลึกนั้นน่ะมันแข็งแล้วมันบาดเนื้อเยื่อ ของตัว อาหารนั้นๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันบาดไปแต่ว่า มันคงไม่ได้แบบทำให้รสชาติหรืออะไรมันเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนั้น คือขนาดอะโวคาโดอะ ที่มันเนาะดำๆเละๆอันนี้ดาวเพิ่งทำเมื่อเช้า สีมันยังดูดีอยู่เลยอะแล้วถ้าเกิดว่ากลัวว่ามันจะดำอะวิธีหนึ่งก็คือเราจะมีน้ำมันมะกอก นี่ เอามาทาฉาบเอาไว้เพื่อป้องกันออกซิเจน ก็เป็นเทคนิคในการเก็บอะโวคาโดเอาไว้กินได้นานแล้ววิธีที่แบบว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้กินแล้ว สารอาหารมันยังอยู่อ่ะค่อยๆลดอุณหภูมิมันนะคะไม่ต้องให้มันร้อนมากอย่างอันเนี้ยเราก็เวลาที่เราจะกินเราก็เอาไปวางไว้ในช่องธรรมดาตอนเช้ามันก็จะเริ่มเหลวแล้วก็กินได้เพราะว่าถ้าเอาไปผ่านความร้อนแบบวิตามินบางอย่างที่มันสูญสลายไปง่ายๆด้วยความร้อนมันก็อาจจะสลายไปแต่วิตามินที่มันแบบพอที่จะทนความร้อนมันก็ยังอยู่อย่างเช่นพวกวิตามิน E เบต้าแคโรทีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังอยู่แล้วอะโวคาโดเนี่ยนะคะ เป็นพืชที่มีไขมันที่ดี เป็นกรดไขมันที่ดีเราอ่ะต้องการไขมันนะสำหรับผิวผมสมองแล้วก็ร่างกายเราต้องการไขมันเพื่อที่จะไปสังเคราะห์ฮอร์โมน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวไขมันกินได้ แต่ว่าเลือกกินไขมันที่ดีนะคะ ก็เลือกไขมันจากพืชนั่นเอง หรือไม่ก็ธัญพืชนะคะ ก็วันนี้ก็แนะนำอะโวคาโด แล้วมันก็มีเส้นใยด้วยมีไฟเบอร์สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มาก ช่วงนี้มันถูกนะคะ แล้วก็ซื้อ เลือกที่มันสุกๆให้คนขายเลือกมาเนื้อดีๆมาเลย แล้วเราก็เอากลับมาแล้วก็ฟรีซเก็บเอาไว้ได้นะคะ ฝากแชร์ได้ไหมอธิบายได้เข้าใจมากเลยขอบคุณค่ะ มีเมนูตอนนี้ต้นกล้ามีอาหาร Poor Connection มี 26 เมนูนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยมาทำว่าเมื่อไหร่ที่ลูกหลับแล้วเราจะแอบมาเจอกันสำหรับใครที่นอนดึกวันนี้ เดี๋ยวไปเปิดตู้เย็น ถ้าจะกินอะไรก็ดื่มเป็นนมเบาๆอะไรอย่างนี้ แนะนำให้เป็นนมจากพืชหรือกินพวกชาสมุนไพร โอ้ยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนทำชาสมุนไพรกัน เราจะได้กินและนอนหลับสบายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีก่อนนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของต้นกล้าฟ้าใสนะคะ Frozen Food มันดีมาก เราจะรอดไปด้วยกันเทศกาลกินเจนี้เราจะรอดไปด้วยกัน เราจะต้องกินเจอย่างถูกวิธีกิน พอผ่านเทศกาลกินเจแล้วเราจะต้องผอมแล้วเราก็จะอิ่มบุญแล้วเราก็จะสุขภาพดีหรือบางคนที่ ไม่กินเนื้อสัตว์ในวันพระวันเกิดอะไรแบบนี้มีติดตู้เย็นเอาไว้ก็เดาว่ามันก็สะดวกดีนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ